โอ้มันเพิ่งจะมาได้การันตีปะเนี่ย อันนี้คือเรียกการันตีปะ โอ้จบอ่ะ ขอเถอะ ยังไม่ได้เอก มาค่ะ วันนี้นะคะเราจะมาสุ่มสกิน Legendary ของแสงจันทร์และ นางฟ้าทะเลกันนะคะ มาดูกันว่า เราจะได้ตอนไหน แต่ขอ spoil ไว้ก่อนว่าแบบ แอบไปเปิดมาจนถึงขั้น 2 แล้ว ยังไม่ได้เลยเลย ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ด้วยนะคะ เพราะว่าจะกดแล้ว 3 2 1 เริ่ม อ้าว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  มีโอกาส โอ้ยไม่ได้ละจบ <laughs> ไม่ได้ละจบ ออมมะ กดต่อ มีโอกาส ได้ไหม โอ้ยไม่ได้อ่ะ แรงว่ะ แล้วฉันมีอยู่แบบ80กว่าโลอ่ะ ฉันขออะไรนะ80กว่าโลนะ ฉันขอแบบว่า ให้มันได้2ตัวนะ ขอร้องนะเดฟซิเตอร์ นะขอร้องนะ ได้ปะเนี่ย ไม่ได้อ่ะ3รอบละ15โลละ ขอเถอะเดฟซีขอแบบ2ตัวได้ไหม อันนี้ ID หลักไง เนี่ยมีโอกาสอ่ะ อุตส่าห์เปิดเพลงแบบเข้ากับโมดละ โอ้ยไม่ได้จริงเหรอ เริ่มละ เริ่มออกมาเลยดีละ จะขั้น3แล้วนะล่อน เฮ้อกด แรงมาก อุ๊ย ได้เฉย แต่เป็น epic อะ มันไม่ใช่แสงจันทร์นะสิ ซ้ำ อุ๊ย จะขั้น3แล้วนะ อุ๊ย กลัวลูกบาศก์หมดอ่ะ อันนี้ได้ปะ เฮ้ยได้ เฮ้ยได้อะไม่อยากกด skip เลยอะอีดอก ไม่อยากกด skip เลยอะ เริ่ม โอ้ย อีดอกได้ epic ซ้ำด้วย โอ้ยขั้น3แล้ว โอ้ยได้ไหมเนี่ยรอบเนี่ย โอ้ยไม่ได้หรอ ไม่นะ ฉันว่าฉันเกลือแล้ววันนี้ โหฉันเติมฉ่ำมากนะลูกบาทอะคือแบบจะหมดจริงเหรอกิโลเหลือกิโลเหลือ50โลแล้วอะจาก80อะ ไม่นะ ได้ปะวะข้ามเลย ไม่ได้ โอ้ยแล้วคือแบบว่า ID ลองฉันแบบสุ่มแป๊บเดียวฉันได้แสงจันทร์มาเลยไง EP แรกอะที่อยู่ใน YouTube อะโอ้ยขอเถอะรอบเนี้ยขอเถอะขอเถอะขอเถอะ โอ้ยไม่ได้จริงหรอ ขอเถอะ จะขั้น4แล้วนะ ID หลักอย่าโอ้ยตายละเหลือ40แล้วอ่ะ โอ้ยครึ่งทางแล้วอ่ะครึ่งทางยังไม่ได้เลยหรอ ยังไม่ได้หนึ่งตัวเลยหรอครึ่งทางแล้วอ่ะ ไม่ได้ คืออะไรอ่ะนอยละ หรือว่า Moonlight Sunlight ไม่ได้ช่วยกูเลยวะ <laughs> หรือว่า Moonlight Sunlight Twice ไม่ได้ช่วยกูเลย อุตส่าห์เปิดเพลงเข้ากันแล้วอ่ะ ไม่ได้ แป๊บหนึ่งนะ ขออนุญาตนะคะใน YouTube ไม่ได้ยินหรอกว่าฉันเปลี่ยนเป็นอะไรแต่แบบ เอาเพลงนี้จบ 11 จบ ไม่ได้ละ Moonlight อ่อมมาเลดี้ ขอเถอะ ขอเถอะ จะขั้น4แล้ว Oh my god Oh my god Oh my goodness เหลือ20 Oh my goodness โอ้โหมันเพิ่งจะมาได้การันตีปะเนี่ยอันนี้คือเรียกการันตีปะ โอ้จบอ่ะ ขอเถอะ ยังไม่ได้เอก มาทำเฮียอะไรเนี่ยร่างเนี้ย ขั้น4แล้ว Oh my god เหลือ20โล Oh my god ฉันแบบฉันตายละ โอเคฉันตายละ โอเคฉันขอตายละ โอเคได้ละขอเถอะขั้น4แล้วแกม ฉันตายแล้วเนี่ยฉันขอไวๆนิดนึงแล้วกันนะฉันแบบฉันตายของจริง ฉัน die inside ยังไม่ได้16 โล ถามจริง ยังไม่ได้ โอ้เดี๋ยวเป็นสกินใหม่อ่ะ โอ้ย ฉันเสียใจอ่ะ10 โล <coughs> โอ้ย เฮียมาก เฮียที่สุดเปียเลตจบอ่ะขอรอบนี้ขอพระเจ้าเล็งเห็น ไม่ได้เลย อันนี้คือเฮียนะเพราะว่าอะไรเพราะว่า หมดของจริง ไม่ได้เลยจริงๆ อันนี้คือแรงสุดๆไม่ไหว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 ไม่ยอมไม่ยอมไม่ยอมขออภัยระบบยังไม่สามารถทำรายการให้ท่านในขณะนี้ได้กรุณาติดต่อกรุงศรี call center โอ้ยมันห้ามฉันนะมันหยุดฉันนะ
A few moments later.
มันมีแค่15 โลเลยจริงๆตอนเนี้ย คือฉันน่ะต้องเอาให้ได้ ถ้าเอาไม่ได้คือฉันจะหัวร้อนมากๆอ่ะเริ่ม ออกมาซะ มีโอกาส โอ้ย อีดอกเฮี้ยที่สุดเลยอะแล้วมันม่วงมา2ตัวราสเบอร์รี่มา2ตัว คือเฮี้ยอะไร ขอโวยวายหน่อยถามจริง กับ10โล11โลอะ ทุเรศมากเลยอะเดฟซิเตอร์คือ ทุเรศที่สุดเลยอะเอาแต่ได้วะ แต่ได้วะ โอ้โหอีดอกแต่คือมัน ไม่อยากคิดเลยอะคือแบบ ตอนนี้คิดไปแล้วว่ามันน่าจะเป็น epic อะ โอ้ยนอยอะ เนี่ย ทำไมไม่เป็นแบบ legend ไปเลยอะเป็นเฮียอะไรกับกูมาปะ มีโอกาสได้อะแต่คือแบบมันจะได้หรือเปล่า คือแบบ จบ หรืออีมันม่วงกับอีราสเบอร์รี่เป็นเฮียอะไร โผล่มาอยู่นั่นแหละ100 โลไม่เจอเลยเฮี้ยมากนะถ้ามีกิจกรรมแบบนี้ขึ้นมาอีกนะฉันจะไม่สุ่มแล้วนะฉันบอกไว้เลยนะคือฉันแบบคิดว่าแบบ มันไม่ควรจะเฮี้ยขนาดนี้นะเนี่ย พูดตามตรงว่า EP แรกอะที่ฉันได้ดวงดีอะดีใจนะแต่แบบพอมาเป็น ID หลักอะทำไมเป็นแบบนี้ล่ะ อีดอกคือทุเรศมากอะเหมือนมันแบบจงใจแกล้งปะคนเติมเยอะคือจะไม่มีทางได้แต่คนเติมน้อยๆคือแบบพอได้ปุ๊บคือเอาไปอวดเขาแล้วแบบอีคนเติมเยอะก็แบบอุ๊ยกูอยากได้บ้างอะเห็นคนแบบเติมน้อยแบบได้นิดเดียวอะไรเงี้ย ประเด็นคือ EID นั้นอะ ID แบบ สายฟรีด้วยแล้วสุ่มได้อีดอกแต่นี้คือ100 โลฉันไม่ได้อะไรเลยนะเนี่ยตรงเนี้ย แล้วการที่สะสมไอ้ขั้นมาถึงขั้น 5 เนี่ย คือมันจะเปลี่ยนเป็น mileage เป็นไอ้นี่ให้ฉันไหมเนี่ย ไอ้ผงเนี่ย ถ้าไม่เปลี่ยนให้อีกนี่คือเคี้ยมากนะ จากที่อ่านดูเหมือนไม่ได้บอกเอาไว้เลยอะ เหมือนแบบจบแล้วคือเธออดได้นะ เหมือนมันบังคับว่าถ้าฉันมีเกรดตรงเนี้ย ฉันต้องสุ่มเอา Legendary ให้ได้สักหนึ่งตัวอะไรเงี้ย เออช่างพ่อมันเถอะ